ฮัลโหลโหลโหลครับ สวัสดีครับ ได้ยินเนาะ น่าจะได้ยินแล้ว แต่ว่า ตรงนี้มันแปลกๆนิดนึงแฮะวันนี้ตินมองไม่เห็น <coughs> ไม่เป็นไร อัดไปเลย อ่าฮะ วันนี้คุณกลับบ้านตามสั่งเนาะ วันนี้ FM ทำไมคนขอบ่อยจัง แต่มันก็โอเคแหละ เปิดแวบๆไปละตะกี้ FM นี่เนาะ week chart กำลังจะเบรกครั้งแรกหลังจากเข้าตลาดมาเลย เอา จอไหนดี แวบๆไปละตะกี้ FM นี่เนาะ โหลดไม่ค่อยขึ้นเลยฮะ ตินว่าสตรีมมิ่งมีปัญหานิดหน่อยอะ ไม่ใช่สตรีมมิ่งดี อีฟิน หรือบอกคนมาดูสดขอผ่านตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวตินดู อันที่เพื่อนขอมาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูให้ต่อเลย วันนี้มันก็ไม่ครบแล้วมีแค่7ตัว FM FM มันกำลังจะเบรกครั้งแรกเนาะ หลังจากเข้าตลาดมา ตรงนี้ หรือตรงนี้ เป็น ABC แบบ ซิกแซก เนาะ อันนี้ ถ้าเกิดใครรู้ นี่ ABC แบบ ซิกแซก แล้วก็ C fail แล้วด้วย ก็กำลังจะขึ้น ถ้าเปิดเป็นสายสวิง2อ่ะ เขาอาจจะ ย่อยไปหา จุดเทรดแถวนี้เลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร รอเบรกตรงนี้ก็ชัวร์ เพราะว่าตลาดมันยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ นะฮะ แต่ก็ตรงนี้แหละ น่าสนใจ กลุ่ม food เนาะที่ แอบมาแรงแบบเงียบๆทั้ง CPF เบทาโกเนาะแล้วก็มี FM อันนี้ชอบนะรอเทรดถ้าเบรกตรงนี้ไปก็ breakout wave 3ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นซิกแซกจริงไม่เป็น complex เนาะเราจะวัด Fibo ที่ wave 12ตรงนี้ ได้ 5.5 ทีนี้ต้องมาดู 5.5 มันอยู่แถวไหนโอ้โห 5.5 เสี่ยงมาก 5.5 อยู่ใกล้กับแนวที่เขาเคยออกของไปตรงนี้เนาะเป็นจุดที่เมาดอยมหาศาลตรงนี้ ถ้าไงใกล้ๆอาจจะต้องโปรยหรือไม่ก็ต้อง take profit บางส่วนเพราะว่าไม่น่าผ่านตรงนี้ทีเดียวไม่น่าจะผ่านตรงนี้ทีเดียวเนาะทรงกราฟน่าจะออกมาสุดท้ายเลยอะทรงกราฟสุดท้ายน่าจะ <coughs> ไปชนตรงนี้แล้วก็คืนรอบ แล้วตรงนี้เราค่อยมาดูต่ออีกทีว่าถ้าเบรกได้อีกชุดหนึ่งอ่ะทีนี้จะเป็น breakout ที่เป็น all time high เนาะจริงๆตรงนี้ ถ้าถามใจตินนะตินไม่ค่อยเชียร์ให้ใส่เต็มอ่ะอาจจะใส่แค่1 ใน 3ของไม้แล้วถือไปจนสุดเลยแล้วรอมันคืนแล้วรอมันเบรกอีกทีแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการอีกรอบนึงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดต้นทุนดีเนาะคือควรมีอ่ะว่าง่ายๆควรมีแต่ถ้าถามใจตีนชอบซื้อ ที่มัน break all time high ที่เป็น side low ตรงนี้ไปเลยทีเดียวแต่ตรงนี้ใส่ไปก่อนได้สัก1 ใน 3 1 ใน 3ของไม้หรือว่าครึ่งไม้ก็ได้เนาะแต่อันนี้คือชอบนะชอบแต่ว่าแผนที่เหลือมันแล้วแต่NEO แผนที่เหลือมันแล้วแต่คนจะอ่านเกมมองข้ามช็อตยังไงเนาะ NEO ก็เหมือนNEO ก็จะเบรกครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่า NEO ไม่สวย คนละเรื่องกับ FM เลยคนละแบบคนละเรื่องแบบคนละมิติเลยFM เนี่ยเป็น break ที่ wave 1เตี้ยมากแล้วก็ห่าง low ก่อนหน้าด้วย เตี้ยมากเราลองวัด Fibo ดูนะ เผลอๆจะไปแค่161จะไม่ถึง261ด้วยซ้ำแล้วแถมต่อให้ถึง261จริงๆจะเหมือนกับพักฐานใต้ low ก่อนหน้าได้นะมี overlap นิดเดียว นะฮะคือถ้าตีมีเงินจำกัดนะ ตีไม่ใส่ NEO 100% ตีจะไปใส่ FM เลยอ่าฮะ เฮ้ยวันนี้มันโหลดแปลกๆจริงๆ ไอ้นี่ก็ไม่ขึ้นNEO จริงๆการเป็นเทรดเดอร์หุ้นน่ะเราต้อง compare โอกาสให้เป็นนะเพราะว่าโอกาสเวลาเซตมันกลับเทรนอ่ะหรือว่าเซตมันจะขึ้นน่ะมันจะมีตัวที่มันจะเป็น breakout wave 3มาเยอะมากเลยทีนี้เราต้องเลือกที่มัน คุ้มค่ากับเงินเรามากที่สุดเนาะ KKP เนาะ <coughs> จริงๆตีนไม่แอบไม่ชอบกลุ่มแบงก์มาสักพักละอ่าฮะเพราะว่ามันเสี่ยงจะลดดอกเนาะตรงนี้มีพักฐานให้ก่อนหน้าไม่ได้นะตีนมองตรงนี้ wave 5แล้วก็ตรงนี้เป็น wave 4แล้วเอา low เดิมมารับร่วม2ครั้ง อือหือ คือแบงก์มันกำไรดีมากก็จริงอะแต่ว่ามันเสี่ยงแค่นั้นเอง มันเสี่ยงอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่น่าใช่จุดซื้อของกลุ่มแบงก์แบบพวก K-Bank นู่นนี่นั่นนะ วันนี้มันมีข่าวร้ายด้วยนะ มันมีข่าวพวก Virtual Bank นู่นนี่นั่นด้วย จริงๆ ถ้ามองอย่างนี้มันจะเหมือน Inverse Head Shoulder ธรรมดาแต่มันพักไม่ได้เนอะเวลามันพักไม่ได้ตรงนี้เราต้องมอง A B C ก่อน แล้วทีนี้พอมันเอา low เดิมรับร่วมตรงนี้ ตรงนี้มันจะกลายเป็น 4 C อันนี้มันจะเป็น 4 ของ A ใหญ่แล้ว แล้วมันจะเสี่ยงลงอีกตึบหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร อือฮึ ถ้าเกิดใครมีของตรงนี้ยังเชียร์ถือนะ แล้ววาง stop loss ใหญ่เท่ากับประมาณ 51.25 คือถ้าหลุด 51.25 คือไม่มีอะไรพูดละ ก็คือปาทิ้งปาทิ้งปาทิ้งหมดปาทิ้งหมด จริงๆ มันต้องไปดูพวก K-Bank SCB อ่ะ คือว่าง่ายวันนี้ตินเห็น เนี่ย KTB กับ SCC มันร่วงแรงแล้วอ่ะ อือหือ เพราะว่า Virtual Bank มันกำลังมาตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลดดอกแน่นอน อาจจะ2ครั้งด้วยซ้ำคือ1ครั้งอ่ะลดชัวร์แต่ลดครั้งที่2หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าบอล5มันเริ่มกระดิกขึ้นมาแล้วนิดนึง อือหือ KKP ถ้าถามใจตีตีไม่ชอบ เอาไม่แบงค์ทุกตัวตีไม่ชอบแล้วกัน เออ TMAN คือบางคนไม่มีความรู้แค่ Technical Analysis มันก็จะได้โดนๆนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบ Macro Economic เลยไม่ได้ Fundamental แบบระดับแบบ global หรือ Fundamental ของประเทศ อันนี้มัน downtrend ยาวเนาะ ตินไม่ชอบอยู่แล้ว ตินไม่ชอบหุ้น downtrend ยาวเนาะ คือเคยบอกพี่ๆน้องๆขำๆแซวๆกันด้วย ถ้ารักใครก็ให้เล่นหุ้น downtrend ถ้าเกลียดใครก็ให้เล่น เอ้ย ถ้ารักใครก็ให้เล่นหุ้น uptrend ถ้าเกลียดใครก็ให้เล่นหุ้น downtrend เนาะอ่าฮะ คือตินว่ามันไม่รวยอ่ะ <laughs> คือถ้าเราอยากรวยเราต้องเล่นขาขึ้นไง นี่ก็ downtrend เนาะ เวลาเราจะดู downtrend มันดูง่ายมาก ก็คือถ้ามันเนี่ยเวลาเราไปเห็น low ก่อนหน้าใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วราคามันอยู่ใต้ low ก่อนหน้าใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย low ก่อนหน้าใหญ่ๆ ที่ตรงนี้มีมวลมหาประชาเม่ากองอยู่เยอะแยะเลย ถ้าราคามันขึ้นไปถึงจริง เดี๋ยวเม่าตรงนี้เขาก็ลงดอย เขาก็ปาออกของใส่เราอยู่ดี ติงก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตรงนี้ไปเพื่ออะไรเนาะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเล่นจริงๆอ่ะ ลองคิดดูดิ คนที่เล่นจริงๆอ่ะเขาไปเล่นหุ้นขาขึ้นตรงเนี้ยเขาขายตรงเนี้ยขายไปหมดละอ่าฮะ แล้วเขาจะกลับมาเล่นตรงนี้ทำไม เขาไปรอหา uptrend ตัวใหม่ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ไม่ชอบเนาะ ว่าไปตามเนื้อผ้านะ SISB ก็น่าจะไม่ชอบเหมือนกัน เพราะว่าก็ดูไปเหมือนจะดูไปหลายรอบแล้ว เนี่ยเนาะ เป็น downtrend ยาวเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดคนเล่น uptrend อ่ะ คนเล่นหุ้น uptrend เป็นเขาก็จะเล่นฝั่งนี้ คนเล่นหุ้น uptrend เป็นเขาจะเล่นฝั่งนี้ เล่นยาวเลย อ่ะ โอเค พอมันหลุด low ก่อนหน้าตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็คือเลิกแล้ว ไม่ดูละ ไม่สนใจละ ถือว่าจบละ จบภารกิจของการเข้ามาออกของให้เมาในตลาด ไม่สนใจด้วยว่า Fundamental จะดีหรือเปล่า ถ้าเกิดมันจะดีจริง เดี๋ยวมันขึ้นมาให้ดูเองอ่ะ MEDECE อันนี้ก็เหมือนจะเปิดไปแวบๆ คือตอนแรกมันยังพอดูได้นะ แต่ตอนนี้คือดูไม่ได้แล้ว เนี่ยเปิดมาแขวนทิ้ง แล้วก็เป็น downtrend เนาะ ก็คือมี low จริงๆเราควร mark high low พื้นฐานให้เป็นเนาะ ตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น low ตรงนี้เป็น high แล้วก็ตรงนี้เป็น low เนาะ เนี่ยราคามันอยู่ใต้ low เนี่ยอยู่ใต้ low อยู่ใต้ low ใหญ่ด้วย คือมันต้องฝ่ามาเยอะ ถ้าเป็นติด alert นี่เลย alert 10.5 ถ้าเกิดมันดังเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเดี๋ยวมันจะขึ้น แล้วตรงนี้จะกลายเป็น breakout wave 3 แต่ถ้าเกิดสมมุติมันไม่ดัง แสดงว่ามันฝ่ากองตรงเนี้ย ฝ่ามาไม่ไหว ก็ไม่ชอบเนาะ รวดเร็วมากวันนี้ จริงๆวันนี้ป่วยนิดหน่อยฮะ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวของตินต้องหาตัวแถมละ มีไหม ไม่มีเนาะในไลฟ์ ไม่มีใครแบบดูแล้วจะดูตัวแถม ไม่มีใครมาขอแบบสดเนาะ ตินก็หาเอาในหน้าจอเนาะ หาเอาในหน้าจอ inert บวกแรงเนาะ transportation เดี๋ยวลองดูจาก compare average volume ไฟแล้วกัน แต่ตินขอดูตัวใหญ่ก่อนแล้วกันนะ ABK ก่อนก็ได้ ABK ไม่สวยหลุดพวกกระจูก็ไม่เอา โอ้ AWC AWC อ่ะ จริงๆมันเหมือนมันจะติด Margin of Safe นะ โอ้ ยังไม่สวยอยู่ดี PV 0.8 แบบไม่มีใครเคยรับมาก่อน ก็ไม่สวยอยู่ดี ELEA ไม่เอา NCAP แวบๆ เหมือนจะดีหรือเปล่า ดูหน่อยนิดนึง จริงๆอ่ะ ถ้าถามใจตินอ่ะ คือมันเคยดูไปแล้วนะตัวนี้ เหมือนจะเป็น Breakout Wave 3 แต่มันตรงนี้มันไม่มีพักตัวและอีกอย่างหนึ่งมัน 1 2 มันเตี้ย มันเหมือนมันจะชนเป้าอ่ะ ต้องรอให้มันคืนรอบก่อนอ่ะ เนี่ย มันเหมือนมันจะชนเป้า อันนี้ยังไม่ดูนะ อันนี้แค่เปิด คล้ายๆเหมือนกริลเนื้อเฉยๆ ยังไม่ย่างเอาจริง น้ำมันลงไฟฟ้ามา มาสเตอร์ ลาบิน่า โอ้ ถ้าถามใจตินวันนี้มันยังไม่ค่อยสวย หาเอาในจอเนาะ ไหนดู HM Pro แล้วกัน จริงๆ เดี๋ยวตินจะทำคลิป Domestic Play นิดนึงเนาะ อันนี้ถือว่าแบบทำสดเนาะ มันก็ต้องตามหานิดนึง เฮ้ย วันนี้มันเขียวเยอะเนาะ ยังไม่มีตัวโดนเลยอ่ะ ไหนถ่ายดู มันเป็นหุ้นเหล็กเนาะ จริงๆแล้วเหล็กมันก็ เหมือนเหล็กมันจะหยุดลงไปแป๊บหนึ่งอ่ะ ตรงเนี้ย แต่ว่ามัน counter trend นะ ก็คือสวนเทรนเนี่ย คือจริงๆต่อให้เวลาเราเล่นสวนเทรนนะ เราไม่ต้องรีบเล่นก็ได้ เราดูนะ เนี่ยมัน downtrend ยาวมา เราไม่ต้องรีบก็ได้ อย่างน้อยมันจะออกข้างรอแบบเป็นเดือนนู้น แล้วก็ตรงนี้ได้ลุ้นเนาะ ได้ลุ้นนิดนึง ตรงเนี้ย มี high 3อัน แล้วก็หลุด low ก่อนหน้าเป็น ABC เนาะ ABC จิ๋ว ตรงนี้ ABC อเล็ก แล้วก็แทงขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้เรานับ1แดด ตัวหนึ่งแล้วกัน แต่ตัวนี้เล่นต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเหล็กไม่มาจริงก็อันตรายนะ เพราะว่ามันเป็นหุ้นช่องแคบ เนี่ย 0.4 เบรกตรงนี้ พรุ่งนี้ซัดเนาะ ถ้าไม่ไปก็คือเพน เพิ่มเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดเหล็กมาจริงๆ ต้องไปทำการบ้านหุ้นเหล็กตัวอื่นด้วยนะ เพราะว่าตัวอื่นอาจจะมีสวยกว่า <coughs> อันนี้ของตีไป1ตัวเนาะ อ๋อ ต้องดู ต้องหา3ตัวดิวันนี้ ALLY เป็นเวฟ 2 นี่เนาะ A B C A B C ที่ยังไม่จบ แต่ว่า ตรงนี้ก็นับ1ครั้งได้เนาะ เพราะตรงนี้เป็น bullish diverge นี่เนาะ ถ้าเกิดใครดู multiple time frame ไม่คุ้น จะดูยากนะ เพราะตินเป็นคนที่ดูคุ้นๆ อย่างนี้ ถ้าเบรกตรงนี้ แล้วก็ลุ้นเบรกนอนข้างบนตรงนี้ต่อ ลุ้นเบรก2ต่อเนาะ เป็น1แดดกับ1นะ ออนเล่ ยังไม่ จริงๆ ถ้าเกิดเป็นตีตินก็ไม่เล่นอยู่ดีนะ ตัวแบบนี้ แต่ก็พอดูได้ ถ้าเกิดสมมติมีใครขอมาก็พอดูได้ เพราะว่า1อันเนี้ยมันเริ่มพัก ใต้โลอันนี้ไม่ได้ละ แสดงว่า downtrend นะมันอ่อนแรงไป ใกล้จะเยอะแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง low ตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะ confirm จบ C แล้ว C ตรงนี้จะกลายเป็น low ยก เพราะว่า low ตรงนี้มันอยู่ต่ำ เป็นตัวที่2แล้วกัน ถือว่าเป็นพอไหว นี่เมื่อวานเปิดดูแวบๆ DUSIT อยู่อะ DUSIT เนาะDUSIT เสี่ยงนิดหน่อย ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้เบรกขึ้นไปยาวได้ก็สวย ตรงนี้ไม่ใช่ว่าแนวรับแข็งแรงก็เลยมาเล่นนะ แต่เห็น เมื่อวานนี้เปิดเล่นๆดูกับนักเรียน เห็น PE มันหักลงเนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ PBV หักลง PBV หักลงเหมือนกับว่าจะ adjust something บางอย่างเนี่ย2ครั้งเลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับโรงแรมใหม่หรือที่เพิ่งสร้างอะไรหรือเปล่า เพราะ PBV แบบมันหักลง2ครั้งเลยตรงนี้ เนี่ยหักลง2ครั้งเลยจากที่ราคาเนี้ย เราลองสมมุติดูนะ จากที่ราคา10บาท PBV เคย3เท่า กลายเป็นราคา10บาทเท่าเดิม เนี่ยตรงเนี้ย10บาทเท่าเดิมแต่ PBV ลงมาเหลือแบบ1เท่ากว่า คือ ถ้าเกิดสมมุติว่า Fundamental มันเป็นในเชิงดีอ่ะเดี๋ยวคนที่สนใจจริงๆต้องไปพิมพ์ Google เพิ่มดูนะว่าเขาแบบ adjust อะไรเกี่ยวกับสินทรัพย์เข้ามาเนาะ ถ้าเกิดสมมติมันลงมาเหลือ1เท่าจริงแล้ว PBV กลับไป3เท่านี่มันไปแบบ3เด้งได้นะ ก็คือ8 3 24เนาะ แล้วก็ได้ลุ้น ทีนี้เราจะมาหาสัญญาณซื้อเนาะ สัญญาณซื้อก็ จริงๆ ถ้าเอาสวยๆ รอเบรกนอน trend line อันใหญ่เนี่ย ที่เป็น chart pattern อันใหญ่อะตรงเนี้ย รอเบรกนอนทีเดียวไปเลยอะสวยนะฮะเพราะมันไม่ต้องมาเสียเวลาวนตุกติ๊กอยู่ในนี้ แต่ถ้าเกิดคนจะเอาทุนต่ำแล้วเชื่อว่าแบบ เดี๋ยวตรงเนี้ยงบก็ จะฟื้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่างบมันเริ่มแบบจะฟื้นขึ้นมาแล้ว book อะไรไม่รู้2อันเนาะ เดี๋ยวตรงเนี้ยต้องรอนิดนึง รอให้มันแทงขึ้นไปสุด มันน่าจะแทงขึ้นมาถึง EMA 89 ที่ตรงกับ high ก่อนหน้าเนอะที่เป็นแนวต้านร่วมเล็กๆ นิดนึง ฮะ อันเนี้ยถ้าเกิดมาจริงติดเอา <laughs> 1แดดเล็ก แล้วตรงนี้รอ low ยกก็คือ high ก็ low เนาะ ถ้าเกิดแบบเป็นตามแบบนี้เลยคือสวย แล้วรอเบรกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยเข้าตรงนี้ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันแช่นานหรือเปล่า เงินเรามันมีประโยชน์เราต้องเอาไปทำอย่างอื่นให้มันคุ้มค่าก่อนเนาะ นะเป็นของตินให้ไว้3ตัวเนาะ ก็คือ DUSIT ALLY เนาะ แล้วก็ PERM เนาะตะกี้ PERM โอเค โอเค งั้น ถ้าไม่มีคนขอในแชทก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ